สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณสัก 6 นาฬิกานะครับ เช้านี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอากาศสบายๆนะครับ ตอนเช้ากับแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง PM 2.5 นะครับ อากาศเย็นสบายพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูร้อน แต่อากาศก็ยังคงโอเคอยู่นะครับ หลังจากที่ขยายสังเคราะห์แสง ใส่ขวด 6 ลิตรได้ประมาณ 2 วันตามที่เห็นนะครับ ช่วงนี้แดดค่อนข้างจะจัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะทำสังเคราะห์แสงก็ คงจะต้องบอกว่าเป็นช่วงนาทีทองช่วงเวลาทอง <laughs> ก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราขยายแล้วค่อนข้างที่จะแบบ ได้รับแสงเยอะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเกิดปฏิกิริยาไวนะครับ อันนี้คือขยายใส่ ขวด 6 ลิตรนะครับ ก็ขวดสีใสมันค่อนข้างที่จะแบบ โอเค คือเท่าที่ผมลองทดสอบดูระหว่าง ถัง 20 ลิตรนะครับ ก็คือตัวนั้น กับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก็บได้นานกว่า หมายถึงว่าเมื่อมันสีแดงแล้วถัง 20 ลิตรจะเก็บได้ไม่ค่อยนานนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพอผ่านไปนานเข้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับ อันนี้คือ มานานประมาณสักเดือน2เดือนนะครับ พอนานเข้าเรื่อยๆนะครับ สังเคราะห์แสงที่เราได้มันก็จะ เกิดการตกตะกอนนะครับ หรือว่าเป็นสีใสสรุปแล้วพูดง่ายๆคือเชื้อมันจะตายนะครับนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ จริงๆอ่ะตอนแรกมันแดงอยู่นะครับ แต่พอนานเข้าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ปิดฝาสนิทนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เป็นขวด6ลิตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะเป็นสีแดงนานกว่านะครับ ขวด6ลิตรแบบนั้นนะครับ ก็คือ ตัวที่ผมได้นำมาขยายก็ใช้การขยายจากตรงนั้นวันเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็มันเหลือใส่ขวดมา ก็เป็นสีแดงนะครับ ก็ ข้อสรุปที่ผมคิดว่าไม่ใช่ข้อสรุปคาดเดานะครับ คาดเดาว่าที่มันน่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่ามันไม่โดนอากาศนะครับ พอไม่โดนอากาศปุ๊บ มันก็ยังคงอยู่ภายในแล้วมันก็เป็นเชื้อที่ยังสามารถที่จะอยู่ได้ แต่ตัวไหนที่มันโดนอากาศสัมผัสกับอากาศภายนอกแล้ว มันอาจจะมี อะไรบางอย่างเจือปนเข้าไปแล้วมันอาจจะทำให้มันตายได้หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมทำมาหลายๆรอบ ข้อสรุปที่ได้คือ ถ้าเกิดว่าเราปิดฝา วัสดุที่เราปิดฝาเป็นต้นว่าขวดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเก็บไว้ได้นานกว่าไอ้ขวดที่มันเป็นแบบไม่มีฝา นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดฝาพอผ่านไปสักพัก มันจะเริ่มเป็นสีเขียวนะครับ พอเป็นสีเขียวเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนกับ2ถังตัวนี้แหละนะครับ นะครับ ฝั่งด้านนี้ฮะ นะครับ เริ่มเป็นสีเขียวเกาะนะครับ สีเขียวถัดจากนั้นก็เริ่มตกเป็นสีใส นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือตายแล้ว แต่ก็สามารถที่จะนำไปรดพืชผักสวนครัวได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่า ถ้าเกิดว่าตายแล้วไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้ ก็ยังคงสวยงามอยู่ ถ้าเกิดว่าเรานำไปรดพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ ก็ ลองไปทำแล้วก็ลอง ลองแชร์กันดูนะครับว่าสิ่งที่ผมได้อธิบายไปบางท่านเจอปัญหาแบบนี้เหมือนผมหรือเปล่านะครับบางท่านอาจจะ มีอะไรหลายๆอย่างที่ มันเป็นความรู้ที่แตกต่างกันออกไปถ้าเป็นถังนะครับก็เป็นแบบนี้เลย สีจะแดงเร็วนะครับเป็นเร็วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมันได้เยอะด้วยนะครับนี่ครับ แบบนี้เลย นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ถัง6ลิตรมันอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า คือไม่ช้าเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องหาขวด6ลิตรแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ มันน้อยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นถัง20ลิตรมันก็จะได้เยอะขึ้นแล้วมันก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ บางคนก็ถามว่าถ้ามันไม่โดนแสงแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาไหมคำตอบก็คือ ฝาพวกนี้เป็นฝาสีขาวครับเมื่อเรา ปิดฝาลงไปแสงก็ยังคงแบบผ่านเข้าไปได้นะครับเหมือนกับคลิปหนึ่งที่ผมได้ทำให้ดูเอากล้องลงไปข้างในเวลาปิดฝาปุ๊บปิดฝาเข้าไปปุ๊บก็ยังคงมีแสงอยู่นะครับก็เลยสรุปว่า มันก็เป็นเหมือนกันนะครับเกิดปฏิกิริยาเหมือนกันเดี๋ยวผ่านไป1อาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าระหว่างขวด6ลิตรกับถัง20ลิตรที่เราได้ปิดฝาลงไปเนี่ยตัวไหนจะเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่ากันนะครับ โอเคเช้านี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนพร้อมกับอากาศเย็นๆสบายๆแจ่มใสนะครับ สวัสดีตอนเช้ากับอากาศแบบบ้านๆนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผม สวัสดีตอนเช้ากันทุกคนครับผมสวัสดีครับ